พ่อดาบ พ่อดาบ พ่อดาบ
นี่น้ำเปล่าที่รัก
ครับผม
มากินหน่อยนะ
ทานได้เลยครับ น้ำเปล่าจากเทือกเขาหิมาลายัน คือจอดจั่งซี้ จัดเก๋แท้ โอ้โฮ รถไฟฟ้ามีร่มด้วย เท่เปล่า บริสุทธิ์งามงอนดั่งใบตองป่านเตียง ขอให้เจ้าบ่าวถอดเกิบไปเด้อนาง เย้ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วเนาะ สวัสดีครับ ใครเนาะ หนึ่งคน ตึง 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 ตึง
โอ้